วันนี้เรามาทำคอนเทนต์ย่างแหนมปลาชะโดกินครับ
ก็ไอ้พอพวกนัด
อาหารเที่ยงวันนี้
กูก้มมา รถขี่โป้ตามมัน
เอามาตะวัดนานๆตะวัดออกหมายที
นี่
นี่หน้าวัดพ่อครัว
นักขนาดจ้ากันเลยพวกราคาเลย
ยางไหมยาง
มันสุกยัง
ว่าตอนเราไปเอา
ยัง
ตะวัด
รถเขาเล่นไปครับ
ยังครับ
เนี่ยคนละอันพอดีเลยเนี่ย
ยังเพราะไอ้
มือนัดมือว่า มือนี้นัดเอายาเมื่อวานนี้
ฮะ
นี่มัน
ตุ้ยนัดเอายานั่น
ใบตอง
เตอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาบางปั้น
วันนี้ได้ปลามา10 กว่าตัวนะ11 ตัวช่วงเช้า
งัดจนปวดแขนแล้วนะบอกตรง
ฮะ
งัดต่อ
งัดต่อใช่ไหม
ปลาไม่ค่อยปวดหรอกปลา
คันหักเลยโอ้โห
งัดต่อจนปวดแขน
ไม่รู้ว่างัดขนาดไหนงัดจนคันหักงัดบางัดบัวงัดต่อไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ตายจริง
มีตอไม้ที่ไหนตรงนั้นน่ะ
พึ่งพี่กูหัน
งัดต่อไม้เปล่า
โลมาก็ไปแล้วนะ
ฮะ
โลมาที่น้าให้ของมันนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ติดยาก
วีขอโทษ
เตียงไอ้บ่มีนอนมีแต่เป็นไอ้ที่นอน
มันใหม่หรอ
3 ฟุตอะ
ไม่ใหม่หรอก
เป็นที่นอน3 ฟุตอะ ผมพูดเลยมาไม่ได้กู
เอาข้าวเหนียวเนี่ย
สุกไหม
ข้าวเหนียวตุ้ยตุ้ย
สุกไหมนะเข็ม
เอา ลองทองครับปลาส้มปลาชะโดนะครับ
เป็นยัง
นี่ฮะดูขาเป็นสุกแล้วเป็นแล้ว
ตายแล้วบริกิน
เอา
นี่ของเทพ
อันนี้ปลาเค็มนี่ ปลาเค็มนะแซม
ยังคิดเลย
ใช่
ทำไมรู้อ่ะ
เอาคนปรุงบอกปลาเค็มมันจะได้กินแบบนี่ครับบอก ปลาเค็มนะ
บ่แพงเกลือเนาะ
กินเป็นไหมเนี่ย นะ ปลาส้ม
ชูบอก
สุกดิ
ยิบ
นางเอกเว้นระยะห่าง
ดิบก็กินได้มันเป็นแล้วส้มแล้ว
ลำเอียงแท้ เขาขึ้นอยู่อีก
มี
มี
พริกทุกอันแหละ
บ่มี
บ่มี <laughs> ลืมใจวะ
มี
วัดผมหน่วยนึงดู
มี
ไปทางหน้าผมเจ้า
จังไปกินอยู่เฮือน <laughs> จังไป
นี่ครับ
นั่งกินใกล้
กัดใส่อะ
เว้นระยะห่าง
มันก็ห่างขอโทษ
มึงกินเจ้าเห็นงานหมดแล้วมึงกินทุกปลานี่หรอก
ส้มปลาชะโดนะ
โอ้ยมันนั่งกินอยู่กลางแดดพุ่นขาเสือผม
ดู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 
คือเด้อ
ส้มปลาชะโด
มันคือหรอก มันคือบ้ามันเข็ม
แล้วนี่ปลาเค็มไม่ใช่ปลานี่นะไม่ใช่แดดเดียวนะไม่เอาปลาเค็ม เค็ม
เฮ็ดไหม
ปลาเค็มมาก
ลองมึงดูล่ะ
ไม่เจอแดด
เป็นระยะห่าง
เนี่ยพริกนะ
นั่งกินอยู่กลางแดด
นั่นก็แหละ
ขาเสือ ลงติ๊กต็อกบ่
ปลาส้มปลาชะโดนะ
เป็นไง
หอมว่ะ หอมแมวกระถินมากินเนี่ยโรยใส่นะ กระเทียม
หนูไปเดทที่ร้านน้องจัน
แต่เท่าที่สมอง
หอม หอมจริงที่โควิด ที่โควิดกระเจียวผัก
มา กิน
แดด
เด็ก
คันหักเมียดาวะ นายเอก
วางได้ปะ ไม่วาง ใส่เข้าไป ม่อน ม่อนลงเอาไฟมา ไปใส่น้ำแข็งมันไปแก่
ปลาส้มนี่หอม หอมไม่ดอง
เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยวอร่อย
ว่า
这次我真的睡着了。
นี่ไงพริก
มึงต้องออกหูเขาเลยทีเดียวเชียว
พริกโคตรเผ็ดอ่ะ
ติด ว่าแล้วต้องติด โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามช่วงบ่ายกันครับวันนี้
ไป
นี่คันนายเอกคันหัก
คันหัก นายเอกฉายาใหม่นายเอกคันหัก
เอ้ยเสียบไว้อ่ะนะ เรื่องเป็นงี้ อ่ะ
อ๋อ
这次我真的睡着了。
ตูม
แล้วมาแล้วปลาแล้ว กัดเท่วันนี้ ตุ๊บ ไหลแล้ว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 ช้าช้า ช้า ไหลไหล
เซฟป่า
ไหลอยู่ใส่ไหมเนี่ย
อ๋อจริงด้วย
ไหลแล้วแซม
มัน
มาได้นี่ละ มันไหลแซมสิกัด มือเราโค้แซม
อยู่ตรงเนี้ย บ่ะ ไปใส่ละ
โอ้เล่นกับปลาเลยว่ะ
ไม่ได้คุกคีใครเลยตกปลาอย่างเดียว
เออไม่คุกคีใครแล้วออกแดดอย่างเดียว
这次我真的睡着了。
ปลากับน้าแซมดูดิดูดิ
ตัวใหญ่ด้วยนะโอ้ย้
โอ ดึงเวทนี้จากปลาเว้ย
ดึงเบ็ดหนีจากปลาเฉย
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เมื่อกี้น้าแซม ดึง ไม่ดูไม่ดูอ่ะ
ปลาพุ่งมากัดถึงนู้นไอ้กลางน้ำเลย
มากัดกลางน้ำ
ตัวเริ่มเลย
เมื่อกี้กำลังจะลากเร็วแล้วไงทีแรก
ส่งกลางน้ำปลามันตั้งใจกัดอยู่แล้ว <laughs> แล้วแซมกำลังกะจะแบบดึงสายกลับไง
ลากเร็วอ่ะ
<laughs> ลากเร็ว ปลาก็เลยปุ๊บเลยนะ
ปลาเส่งเลยโอ้เลยกินของแซ่บเลย
ปลาบอกไม่ได้กินเลยว่ะโอ้
มันเส่งนี้เลยอ่ะ ปลาฤดูฝนมันจะไม่ค่อยเอาซ้ำเนาะ
<laughs>
บอกยังเนี่ย
นะ
อธิบายเนี่ย
อธิบายครับหนีโควิดมาตากแดด โอ้ถ้าเมื่อกี้มองก็ ซัดตักเลยอยู่
เต็มข้อแล้วเนาะ ตัวบักใหญ่นึงเลย
เต็มข้อแล้วออกมากัดขนาดนั้นนะ
这次我真的睡着了。
ข้างวัดงัดกระจาย ดู action เฮาดง เฮาดงเฮาแดง เอา เอา
ลืมใส่กิฟต์ไง
ตัดตัดตัด ตัดตัดตัด
มันมีน้ำไหลอยู่ตรงนั้นเลยเหรอเอา
ติด
เออปลาอยู่ตรงนั้นด้วย
ไปแล้ว ลอยขึ้นตามน้ำแล้ว
ตัวใหญ่เลย น้ำกำลังขึ้นแล้วปลาขึ้นมาเล่นน้ำไง อืมอย่างนั้นนะ กัดนะ ปุ๊บอืม
สุกหลังใส่จักบาทนะ ในเข็มได้ปลาตัวใหญ่ ทำอะไรกันอะ โอ้ปลาตัวใหญ่ครับ โอ้ ปลาหน้าเข็ม
มาแล้วตัวตุ่นสีเหลือง ใสสวยด้วย
กี่ตัวแล้ว
วันนี้ได้6 ตัวแล้ว
แต้มที่6แล้วนะคะพี่น้อง
ถ่ายรูปยัง
แก้ว ในหัวมันเป็นเหลี่ยมๆอย่างนั้นนะ
นี่ก็อ้วนอยู่เนี่ยครับผม
แต่ว่าหัวมันตลกมากเลยแก้มตก
มันเป็นอย่างนี้แหละปลาไม่ใช่ปลาแม่ลา
เฮ้ย
ถ้าปลาแม่ลาจะ
ระวัง
ยาก
ดูเข้าปากลูก
อันนี้เป็นปลาช่อนธรรมดา
เนี่ย ปลาช่อนธรรมดา
ใช่ ถ้าปลาแม่ลาจะสั้นๆอ้วนๆหัวริมๆปลาช่อนแม่ลาที่มาจากแม่น้ำแม่ลานะอันนี้เป็นปลาช่อนธรรมดาธรรมดา
ปลาช่อนธรรมดา ปลาช่อนธรรมดาธรรมดา น้าแซมน้าแซมน้าแซมได้ปลาแล้วนะคะ ในที่สุดน้าแซมก็ได้ปลาจนได้
ต้องมาสิหอดวงมันต้องมาสิ
มาแล้วผลงานเฮาโดง
มาแล้ว เซฟเข็ม ครับ เอาดง
พูด
แต้มที่5ของวันนี้ครับ สุดยอดครับผม
ตัวที่5แล้ว
ใช่แล้ว
ปาด ขออภัยในความตัวเล็กของปลา <laughs> เมื่อกี้นะ น้าเอกวัดว่าว
ไปไหนหมดแล้ว
เมื่อกี้น้าเอกวัดว่าวนะคะ เสียงตุ๊บเลย ตรงไหนอะ ไม้แรกเลย ไม้แรกเลย
เงิน
มือนพ่อม
แล้ว มึงคุมมันจะได้เหรอ นั่นน่ะ
แม่นวิ่งไล่มาเลย ในคอก
มันวิ่งตามอยู่เมื่อกี้น่ะ
เออมีลูกแล้วอ่ะ
เขียวเนาะ
เคียวเนาะ นั่นน่ะ เอาไป เอก มันห่วงลูกมันน่ะ
เขียวโคตรเลย
นี่ไง
มันไล่เฉยๆ
ตัวนิดเดียวโคตรเคียวเลย
ไม่เอาเว้ย กลัวว่ะ เจอ เข็ม
ไปหาเข็มก่อนโอ้โหงานไหนอะเข็ม
ดูนะเข็ม
เนี่ยตรงหลังบ้านเลย
ตรงเมื่อกี้เหรอ
ใช่หลังร้านค้าเมื่อกี้
โอ้โหไซส์นี้อีกแล้วครับมาเข็มไปใกล้
เฮ้ย ใหญ่กว่าเมื่อกี้นั่นเนี่ย
ใหญ่กว่าอ้วนด้วย
โอ้โอ้โอ้
พี่พูด
โอ้แต้มที่
ตัวตุ่นครับ
อันนี้ตัวตุ่นสีเหลือง
7แล้ว มา
คนเดียว7 แต้มแล้ว
อันนี้แต้มที่7
ให้น้าแซมดูหน่อย
ปลาเป็นแบบนี้เหรอ
ปลาช่อนมันต้องตัวแบบนี้
ตาย
ปลาตั้งตัวแบบนี้ ตัวตุ่นสีเหลือง
อันนี้เขาไม่เรียกปลาอันนี้เขาเรียกปลา นึกว่ามันจะไม่ไอหลุดออกมานั่นเนี่ย
ออกมากัดเฉย
ไม่ไอ เหยื่อมันพลาดไอต้นไม้เข้าไป ตอนนี้มันล่างผมเห็นไปคลื่นมาผมเลยลดกันลงให้
ใส่ตุ๊บเลย
ตัดตุ๊บ อันนี้วัดมาดีไอเอ็นมันดีดลงมาให้ เบื่อเองเนี่ยขั้นหาอีกเออ
เออเว้ย
เมื่องัดบาริเออร์ป่ะเนาะ
ตัวสวยแล้วครับในเข็มตัวที่7แต้มสวยขึ้นมาเรื่อยๆเลยวันนี้ ในเข็มขึ้นเดียว7 แต้มแล้ว
นั่นโอ้ยเดี๋ยวจะมาตีน้ำก่อน
วันนี้นะหนุ่มไม่ตีปลาเลยนะคะ
เราตีอยู่ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ก็กัดนี้แต่ว่า
ออกมาตากแดดครับเอาฆ่าเชื้อ
เลิกแล้วเหรอ
ฮะ
<laughs> แค่คิดกับปวดท้องแล้วพอแล้วพอถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่เขาเลิกบ่ได้ดอก
<laughs>
คนมันหักหัวใจ ไปแล้ว
เฮ้ย หักหลายคือบ่ได้ปลานำหมู่
ฮะ
<sighs> หักหลายคือบ่ค่อยตี อย่ามันพังบ่ ปลา ปะ หายังกินปะ ไปหายังกินปะ
หาอะไรกิน
ของหวาน
แอคชั่นเห่าดงนะ
แอคชั่นดีปานใดมันบ่มีปลา มันก็คือบ่มีปลาเข้าใจบ่
ใช่ปะ
สิเอาหยังกัด
ปลาวันนี้ครับ ไอ้นี่ก็มีไซส์ใหญ่
20 ตัว
รวมๆ20วันนี้
20กว่า โอ้ตัวใหญ่3ตัว4ตัว
วันนี้ก็เดี๋ยวปิดคลิปเร็วหน่อยก็ไม่เร็วหรอกวันนี้ก็กี่โมงวะเนี่ย5 โมงแล้ว เฮ้5 โมงแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเร็วหน่อย
นี่กี่แต้ม
พอดีมีธุระน่าจะ วันอาทิตย์มั้งได้ออกกันใหม่แต่วันอาทิตย์ก็มีคลิปใหญ่ ได้กี่แต้มวันเนี้ย
3 ครับ
3 แต้มไปสัมภาษณ์เองได้ปะ
แต้มอะไร2
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้โหร้อน
เมียนายคักวันนี้
เบื่อนายครับเด็กก็หัก
3 แต้ม
โอ้ก็งัดปลาแล้วมันหัก
ปลาจริงเปล่า
ปลานี่นะ
งัดปลากัน ถามแต้มกี่แต้ม
น้าแซมนะน้าแซมเป็นไงวันนี้
5ครับผม
โอ้แซม5 แต้มเลย
5 แต้มกิโลอ่ะ
5 แต้มก็ประมาณ2 ขีดได้
<laughs> รวม
กดตักจริงปลา
โน่นพี่
เนินพระเอกของเรา
7 แต้มมีไซส์รูด้วย
น้าเข็ม
นี่7 แต้ม
ปลาก็ติดจันมาเลย
7 แต้มนี่จะใช้ปลาเค็ม
นี่
7 แต้มมีไซส์โล
จันอยู่หลัง
ไซโล2ตัวเหรอ
จันเจ้า
ไซโล2ตัว
น้าเข็มได้ไซโลมา2ตัว แก้ววันนี้ใช้ตัวเดียวเลยเหรอ
ใช้ ตุน
ตัวนี้นะ
ตุนตัวเนี้ย
ทั้งวันเลย
ทั้งวัน
นี่
ตุนสีเหลือง
ฝากด้วยนะคะ แก้วตุน เค ปิดคลิปให้หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> โอเค
โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวปิดคลิปกันทางนี้ถ่ายรูปเดียวครับ ถ่ายตรงทางฟ้าใช่ไหม เดี๋ยว
เอา คืออันแท้
ปลาอยู่นี่ปลาอย่างเดียวครับเดี๋ยวไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันอาทิตย์ครับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับเพราะเดี๋ยววันนี้ไปธุระหน่อย5 โมงครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วถามว่าน้าแซมทำหลุดกี่ตัววันนี้
เราเรียกว่าเป็นการซ้อมว่าปลาเวลามันหลุดเป็นยังไงจะได้รู้
ซ้อมหรอก ปลาขึ้นมาแล้วที่ถีบลงน้ำก็มี โอ้ตาย
ปลาตั้งใจเวลาตีปลาน่ะ
บอกให้ตั้งใจ
ตั้งใจตีไม่ต้องตั้งใจวัดก็ได้ว่าตั้งใจวัดไปขาด
ปลากัด
ถ้ามาตั้งใจวัดมันจะหัก
ตั้งใจจริงๆอันนี้ ไม่เถียง เอาแบบเน้นๆเลยอ่ะ
ตั้งใจพูด
รถหัก
ตัวนี้
โอ้ยรถจนบ่ยังรถยังได้กระเข้มสีปลายลงนี่ ใส่ขึ้นมาเรียบร้อยเลย
ที่ตัวใหญ่แล้วก็ลากของนี่นะ
ปักเลยอะ
ยกมันขึ้น
ไม่เห็นคันมันอ่อนมันกัดไงผมก็ ตา
โอ้ยคันตกเต็มที่รวมรอบ